เดินตรงไปเลยใช่ไหม ตอนนี้อยู่
ใครจะยืน
อยู่ระหว่างพักเหนื่อยนะคะ เพราะว่า เราจะเดินไปไหนกันนะคะ
ไปวัดพระสิงห์แล้วก็วัดพระแก้วแล้วจะเข้าไปหอนาฬิกาค่ะ
ค่ะ ได้ ค่ะ ไม่เดินกันมานานนะคะ นี่หยุดอ่านป้ายก่อนอ่ะพัก
ตอนนี้ฝึกกันอ่านะคะ ฝึกความอดทนค่ะ
ฝึกความอดทน
ว่าคุณคือหญิงอึดนะคะ มาเดินเที่ยวนะคะ ไหนบอกมิตตี้อยากได้ adventure ไง
Adventure ไงจัดให้อ่ะ
นี่ไงจัดให้
adventure
ค่าแยกช่องขุนเชียงรายคนเท่าไหร่
ยี่สิบไปโรงแรมเลยไม่ได้เหรอ
นั่นแหละก็ไปโรงแรม มันอยู่ตรงนั้นแหละนิดเดียว
อ๋อ
เดี๋ยวมันต้องเลี้ยวผ่านอยู่แล้ว
รู้ว่ามีถังอะไรอ่ะ
ต้องมาไป ไป
ไป
ไปค่ะ
นี่เอาโทรศัพท์หล่นไปข้างหลัง
อ่ะเมื่อกี้ จบคลิปเดือนหนึ่งแล้ว เมื่อกี้ไปทำอะไรมาบ้างคะ
ไหว้ไหว้พระ ไหว้พระค่ะ
แค่นั้น
ไหว้พระที่ไหนนะ
ไปพระที่วัดอะไรนะคะ
ฮะ เอาไปที่วัดพระสิงห์ค่ะแล้วก็วัดพระแก้วค่ะ
โอเคสวยงามมากเลย
สวยงามมากๆเลยค่ะ
โอเค
เป็นวัดที่เป็นสถาปัตยกรรมสมัยล้านนานะคะ
ใช่
สวยสวยนะคะ
สวยนี่หอนาฬิกามีหอนาฬิกาเลยเนี่ยหอนาฬิกา
เอ่อ อ่ะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราจะปิดด้วยค่ำคืนแล้วก็บรรยากาศของงานเชียงรายดอกไม้บานนะคะ T Sis Channel คลิปถัดไปจะพาไปชมอะไร อย่าลืมติดตามกันด้วยล่ะ โอเค
เธอมีแต่ฉัน คนเดียวเท่านั้น ใกล้กันเท่าไร ก็ไม่จำไม่จำหัวใจ จะนึกคิด